สบายดีทุกคนคลิปนี้กับคลิปตั้งแต่เออหากพนมาหยามมือนานพูนแหละหากก็ได้เอาลงเนาะม <c oughs> ีแต่ไปก็ไปก็เลยบ่ได้ตัดคลิปเนาะพี่น้องก็พาเอาา้อหักหรือว่าเออปินเนาะเพื่อนพาพาเพื่อนไปอนะเที่ยวทำนางฟ้าหรือว่า,าทำนอนเนาะพี่น้อง ตอนนี้กสีพาเพิ่นไปเข้าถ้ำเนาะไปขึ้นถ้ำนี่ตอนนี้ก็เป็นเอปินหรือว่าอันนะปาปินเนาะเพิ่นมายามเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็กําลังขึ้นถ้ำเคนนี่ก็ไปเค <c oughs> นนี่มาฮอดจุดนี้ก็อยากพักนี่ก่อนเนาะอันนี้เป็นจุดพักเสาเนาะวันนี้เพิ่นก็เห็นห่านพระเพิ่นก็ว่าสาธุเพิ่นมา ลังจากโนบียบร้อยแล้วก็เข้ามาทำกันเลยเนาะพี่น้องคอยอยอยบุเนืมมงว่าเขาเถอะนอะบุเนลูกคุณนะงามงามอ่ะอ่ะทาแม่ก่อน look at that แคแคนี้ look at that ยังฟแคนี้ยังฟเวฟอร์มมี่เวฟอร์มมี่คุณอะโมนี้แหงงามเลยบุเนลูกบุเรน โมเลนโบเลนนี่ปุ๊ปินบุทันล่ะโลเลนไว้วิดีโอนึงเลเข้าไปทํำนางฟ้ามาแล้ยที่นี่ทามามีได้เดอรทากันเดย์ทานเนี่ยไปนี่เนาะ เอาไว้มันย่างน้ำปลาปินเฮ้มาเลยนะย่างน้ำปลานะนี่ไปน้ำปลาปินเนี่เดอย่างหน้ำหลังกันเลยอาไปพอเห็นเลยเหนี่ไปทางรังมงนี่รังมึงนี่โดยกาดสดซื่นดีควอยขึ้หอมแท่ anh nhang làm pe pin, Ok okay lông bay lông bay, bò lông han lệ, lông, หลังจากออกจากทำนั่งฟฝ้าออกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิผ้ากันยางออกอกับเนาะเพราะว่าสีออกไปลินที่ไม่อีกเนาะพี่น้องหลังจากออกจากทำนิตัวนี้ไปแล้วก็สิว่าแพลนสิไปอันบลูลากุนต่อเนาะเพราะว่าเพิ่งอยากไปหลายๆบอลเนาะทำน้อนกับไม่ได้เข่าดอกเข่าแต่ทำนางเฝ้าออลืมบอกไปว่ายุนี่มันมีอัน ไส้มือมีทำนางฟ้าเราจะสวามมือก็มีทำนอนนาะพี่น้องมีสองทำแ,แต่ว่าเขาเขาจะทำเดียวเนะาะทำก็ทำน้อยๆซื้อๆดอกยางออกไปแล้วก็ซอดภาคนั่นแล้วก็กลับคืนมาแล้วก็ออกเมือเนาะแต่ว่างงามอยู่ ตัวนี้ก็กําลังไกตขขว่าขามน้ําซองเนาะเพิ่นเอิน่าขว่าสีฟ้าทํานอนเมนตัวนี้แหละขว่าวังเวียงเนาะขว่สีฟ้าวางเวียงเนอ้อตัวนี้แหละสวยสุดงงงามพี่น้องเดี๋ยวไปกระสีเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติเห็นคนลงเหือลงแพมเนาะเห็นภูเขาธรรมชาติสวยสุดงงงามพี่น้องเลยได้มากกัมาแบกมาหยามมาเที่ยวสมได้เด้อ ดีบรรยากาศคุ้ซื่นทุกเขาทุกเขาน้ำไหล <c oughs> หยึดยึงยึดยึง บอนปล่อยเหือเนาะทํนอนหรือว่าทํนางฟ้าอาเ หลังจากเที่ยวทํำนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยมาบลูลากูนหรือว่าทำปูคําเนาะพี่น้องนี่ก็ซิมีศ่อมบ้านมาขายของยู่ของกินมากไม่มกัมก,มกตกพื้นบ้านเขาเนาะพี่น้องผู้ดใดได้มาก็เที่ยวมามาก,กันมาแวมาสมเด้อพี่น้องอาหารบ้านเฮาของยู่ของกินบื่อเบอยากมากไม่มากอยาก่างธรรมชาติกันหลายเนาะพี่น้องนี่ซัมซิยูสิกินนี่มีหอดทางเผ่งทางอย่างปิ้งเรียบร้อยเนาะ คงอยู่ของกินนะพีนน่น้องจืนทอดแมงไหมหมากน้ำนมหรือว่าหมากยางเนาะฝืดอึดยากคงอยูออยยย il, ย่ของกินพี <c oughs> ่น้องเอ้ยมาละบทาสีหายูหากินยากกินปิ้งมันปิ้งอย่างต้มถั่วดอกถั่วดินแถวนี้ก็อโอเคละแต่สะอ่อนคงอยู่ของกินตอนตอนนี้ก็กำลังยางไปที อันท่องเที่ยวทำผุ้คๆเนาะหรือว่าดูคุณเนาะไปซื้อญี่ปุ่นกันเลยน้องว่าีคนลายสัหาระดเช่ใเชใ วันนี้ต้นแล้ววะต้นหน้าบแล้ววะนี่ป่าอะไรเอาวะลงไปเอาป่าบอันนี่ชิลงไปเอาป่าบอเนลงไปสิลร้อยบ่ททางนี้เสียให้ละหนึ่งสองสามจั

ไปเผยแพร่ <c oughs> ชิโตนมาที่นี่ที่นี่ก้าตนบอไม่น <c oughs> ุ่นเนาะ <c oughs> เล็กน้อยนิดที <c oughs> ปลายปี <c oughs> à hôn đúng luôn nên luôn nên tồn chị mi <laughs> đi lao vô chăm sư 지금 해야지나에올때고 얼마 전에 듣고, 을나씩 하나씩, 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 하나이고나씩 하나씩, 하나 하나씩, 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 하나 เกลือลูกทำบุญเด้อเนาะเกลือปลาน้ำเกลอาน้ำแค่นี่กันเด้อเกือปลาปินเด้อเกือปลาน้ำแค่นี่เด้อะุญโยนออกไปพุ่วโยนไปไกลๆโยนไปไกลๆแค่นี้อ่ะโยนไปโยนไปไกี่บุญป้าเอาข้างเยอะขึ้นเคี้ยวให้ไหมเยอะขึ้นแหละมันจะยืนที่ อายนนี่ก็ได้ให้ปลากินให้ปลากินให้ปลากินนี่ปลาลายๆนีู่้นี่เอ้าให้ไหมเอาให้เอาให้เออเอาให้เอาให้ลายๆเลยปลากินดีเนาะคูทักลายเอาให้เอาให้คุณนี่แต่ปลากินเห็นเปล่เอาให้เอาให้ นี่พุนปลาบกวยไ่หวลงมาเดียวปลากินพอแล้วพอแล้วนะฮะสามแตะหรวะเฮาปลาได้ละปลาแสดีงเลยปลยด้เเออ เช็บสัมผูค้ากระจบเป็นทีเรียบร้อยเนาะได้ไปม้วนแล้วก็ได้ทําบุญเกลือปลาเกลืออย่างน้องพี่น้องเอาสลัดเกลือปลาเนาะมีก็มีคนเพื่นมานั่งขายสลัดด้วหันปลาก็กินดีดีสลัดนะกูบูโูว่าป่ามากกินสลัดเนาะพี่น้องครั้งแรกที่ได้เห็นตอนนี้หลังจากมาได้ทำกูค้าแล้วก็มานั่ง อากินข้าวอยู่แคมน้ําซองเนาะพี่น้องคือก่อนกลับบา้านเพิ่นน่ะลูกซ้ายก็โอ้ยเห็นน,น้ํานี่บ่ได้ลงนี่บ่ยอมแล้วพี่น้องเอ้ยต้องได้อาบน้ํามัมากหลายอาบน้ํานี่นะ,ะน่ก็ลิ้นจิวจาจิาจวจา หลังจากกินขา้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันกลับบ้านกลับซองเพราะว่าเมื่อยแหงแล้วมันนี่ไปหลายบอนหลายทีได้ยางหลายพี่น้องได้ออกกำลังกายถืกใจคนน้อยกับบานนั่นไปทั้งแด y ก็โอ้ยมวนเพล่นน่ะนะไดเกลือปลาก็ดีใจแห้งไดะเล่นน้ำก็ดีใจแห้งเนาะรรมาติงามบางเบียงน่ะผู้ใดได้มาได้มีโอกาสได้มายามเมืองลาวแล้วได้มา ลินมาเที่ยวกะอย่าลืมเด้อวางเวียงเฮานะธรรมาตร์งามพี่น้องเออยังอุดมสมบูรณ์อยู่นาลูกซ้ายกันยังบบเลวได้พี่นอ้องอาบยู่หันบบเลวแล้วเปลี่ยนเครื่องห้เรีย้ร้อยแล้วยังบบเลวยังไปลงอีกเทือหนึง่งคุณนะให้เอื้อยมันพาไปลินอยู่ภาคน้าคุณนะแต่ว่าดีแต่น้ำม,มันบโหลายเนาะเดี๋ยวนี้มันน้ำตื้นแล้วพอดีเล็กน้อยลินอืม โอเคสำหรับคลิปนี้แสงสุรีก็ขอขอบคุณขอบใจน้ำตานผู้ชมที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะจังใดนะเดี๋ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจแสงสุรีเด้อเพื่อให้มีแหงบันดาลใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้แสงสุรีก็ขอกล่าวคำ่าสบายดีอยู่ดีมีแหงสุขสุขคนเด้อบ๊ายบาย